สวัสดีครับ สมาร์ทลิกเวทีคทมนะฮะ วันนี้ก็ได้มาติดตั้งนะครับ ทดลองนะฮะ ประกอบเวทีนะครับ ก็จะได้ ส่งลูกค้านะครับสวมไปนะครับ ใส่ตัวกากบาทนะฮะหรือตัว ตะเกียบนะฮะตัวนี้ นะครับจะเป็นเวทีตัวนี้สูงอยู่ที่ 60 เซนนะฮะขนาดก็ ขนาด 3 แผ่นนะครับตัวนี้ ก็มาทดลองประกอบนะครับ เป็นเวทีรุ่นไร้คานนะครับ เป็นเวทีรุ่นไร้คานนะฮะขนาด 3 แผ่นก็จะจับยกแล้วก็ วางลงนะฮะ วางลงลักษณะนี้ครับ มันก็จะเข้าล็อกของมันนะฮะ มันจะมีล็อกของมันนะฮะก็วางสวมลงไปเลยนะครับ ตัวนี้แผ่นที่3นะฮะก็จะวางเหมือนกันนะครับ ก็จะวางลงสวมลงไปเลยฮะก็มันก็จะมีล็อกของมันอยู่นะครับ พอวางประกอบเสร็จนะฮะมันก็จะแน่นนะฮะมันก็จะมีล็อกบังคับแน่นอยู่นะครับ ตัวนี้จะมีเป็นฉากหลังมีบันไดนะครับ ที่ลูกค้าสั่งนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นของลูกค้าที่อยู่แถวภาคเหนือนะฮะทางเหนือนะครับ ส่งเหนืออีกแล้วนะฮะส่งเหนืออีกแล้วนะครับ เป็นเวทีขนาด
ยิ้มหน่อยสิ
3 แผ่นนะครับ สูง 60 เซนส่งที่พะเยานะครับ ตัวนี้ ก็ทดลองประกอบนะครับ ติดตั้งเพราะว่าเผื่อมีปัญหาติดขัดอะไรนะฮะ แล้วก็พร้อมด้วยบันไดนะครับ บันไดตัวนี้จะเป็นบันไดขนาด 3 ขั้นนะครับ แล้วก็จะปรับระดับสูงต่ำนะตัวนี้ตามเวทีได้เลยนะครับ ถ้าหากว่าไปใช้งานอยู่ที่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยฮะก็จะมีการปรับขึ้นปรับลงของเวทีนะครับ เราก็จะสามารถใช้บันไดตัวนี้นะฮะแล้วก็ปรับยกขึ้นยกลงนะฮะตามระดับของเวทีได้เลยนะฮะตัวนี้ ซึ่งเรียกว่าจะ ง่ายหรือสะดวกในการใช้งานของลูกค้านะครับสำหรับบันไดรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีทั้ง 5 ขั้น 3 ขั้นนะฮะตัวนี้ แล้วก็ชุดนี้ก็จะมีตัวฉากนะครับ นี่คือจะเป็นตัวฉากหลังนะฮะ ก็จะได้สวมขาเข้าไปนะฮะ แล้วก็สวมขาอีกด้านหนึ่งนะฮะ แล้วก็จะได้จับตั้งนะครับ ฉากตัวนี้จะสูงอยู่ที่2เมตร70นะครับ2เมตร70 2เมตร50ประมาณนี้ฮะถ้าว่ารวมพื้นจากพื้นดินเลยนี่ก็จะสูงหน่อยนะครับ แต่เราก็จะเอาใช้วัดอยู่ประมาณพื้นเวทีขึ้นไปหาตัวฉากนะครับ ก็จะจับสวมพร้อมๆกันนะฮะสองฝั่งนะครับ มันก็จะสวมลงไปพร้อมๆกันนะฮะมันจะได้เข้าง่ายหน่อยนะครับ ก็สวมตั้งลงไปนะครับ เวทีมันจะมีหลายขนาดนะฮะมีหลายแบบหลายขนาดนะครับแล้วยังไงก็ลูกค้าสนใจรุ่นไหนก็ลองทักโทรคุยสอบถามกันนะฮะ แล้วก็ จะได้ทดลองขึ้นลองดูนะครับแข็งแรงไหมนะฮะลองตรวจสอบดูนะครับ เผื่อมีจุดไหนผิดพลาดก็จะได้แก้ไขให้ลูกค้านะฮะ เป็นเวทีขนาด3แผ่นนะครับรุ่นนี้ขนาด3แผ่นสูง60เซนเรียกว่า เล่นแบบในเต็นท์ ในที่ไม่สูงมากเนี่ยได้เลยนะฮะตัวนี้ ก็ลูกค้าสั่งเอาไปนะครับเพื่อที่จะไปใช้งานเวทีคาราโอเกะหรือจะเป็นเวทีแบบ งานคอมฯอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เรียกว่าใช้ได้เลยนะครับ ขนาดก็ ขนาด3แผ่นนะฮะก็จะมีนักร้องคนหนึ่งหรือก็จะเป็นแดนเซอร์2คนซ้ายขวาอย่างเงี้ยก็ได้อยู่นะครับก็ได้อยู่นะฮะ สมาร์ทเล็กเวทีกทมนะฮะยังไงถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับรุ่นไหนนะฮะ เป็นชุดทัดหรือจะเป็นบันไดอย่างเดียวหรือจะเป็นอะไรต่างๆนะครับ ก็ ทักโทรคุยกันสอบถามนะฮะวันนี้ก็ได้มาจัดส่งให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ส่งขนส่งนะครับนิ่มนะฮะขอบคุณครับสวัสดีครับ